มีหลายคนบอกว่าอยากทำสวนมากแต่ไม่มีที่ อยากทำสวนมากแต่อยู่ในเมืองไม่สามารถที่จะทำสวนได้ ลิซ่าคือตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเขาสามารถที่จะทำสวนในเมืองได้ แล้วก็ไม่มีที่ ลิซ่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ที่สกอตแลนด์ แต่ว่าจริงๆแล้วเขามาอยู่ที่สวนพันๆนี่ประมาณ 6-7 ปี ลูกเขาก็โตขึ้นพร้อมๆกับลูกผม หลังจากนั้นเขาก็กลับไปสกอตแลนด์ กลับไปมือเปล่า ไม่มีเงิน ไม่มีเงินเก็บไม่มีอะไรเลย เขาพาครอบครัวกับลูก2คน ไปเช่าบ้านอยู่ในพื้นที่ของคนที่มีรายได้น้อย และก็หาทางเลี้ยงชีพโดยการใช้พื้นที่ว่างเปล่าตามหัวมุมต่างๆ ทำสวนปลูกผักกับเพื่อนๆ และก็เป็นการทำสวนที่แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วย ก็คือใครอยากเก็บก็เก็บกินได้ นี่คือมุมถนนแบบนี้ เขาก็จะไปยึดทำสวนปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่กัน ลิซ่าบอกว่าที่หัวมุมตามข้างทางในเมืองมีเยอะแยะ ปล่อยทิ้งรกร้าง เขาก็เข้ามาทำสวนปลูกผักสร้างอาหารให้กับคนในเมือง ถ้าเขาไล่ก็หนี ถ้าไม่ไล่ก็ใช้ต่อไปเท่านั้นเอง ต่อมาก็รวมกับเพื่อนๆไปเช่าที่แห่งหนึ่งของรัฐ เป็นพื้นที่กว้างใหญ่ถึง 100 เอเคอร์เลยทีเดียว ที่แปลงนี้อยู่ระหว่างชุมชนคนรวยกับคนจน มันเป็นแนวกั้นของคนรวยกับคนจนที่เอดินบะระที่เมืองที่สกอตแลนด์ เขาเช่าได้ 25 ปี แต่ทางเทศบาลอยากให้เขาเช่าถึง 100 ปีเลยทีเดียว เพราะโปรเจกต์ของเขาน่าสนใจมาก เขาชวนเพื่อนๆมาพัฒนาที่แปลงนี้ด้วยกัน โดยแบ่งพื้นที่ใช้สอยออกเป็นส่วนต่างๆหลายส่วน บางส่วนก็จะปลูกป่า เพื่อรักษาความหลากหลายทางพันธุกรรม บางส่วนก็จะทำเป็นสวนให้เป็นแปลงเล็กๆ ให้คนจนทั้งหลายมาใช้ปลูกพืชผัก บางสวนก็จะทำเป็นที่ปลูกข้าวสาลีเลี้ยงคนในชุมชนคนยากจนด้วยกัน และที่บางส่วนก็จะปลูกเพื่อหารายได้ ขายสร้างรายได้เลี้ยงกลุ่มของพวกเขาเอง นี่คือผลผลิตที่เขาทำช่วงเวลาแค่ปีครึ่งเท่านั้นเองที่เขาได้เริ่มทำเขาก็เริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์มากมาย เมล็ดพันธุ์ดั้งเดิมที่เคยปลูกที่สกอตแลนด์ตอนนี้หายไป เขาก็นำกลับมันมาสืบค้นมาบางส่วนก็ต้องหาจากต่างประเทศกลับคืนมา บางส่วนของพื้นที่ก็จะเป็นไม้ผล บางส่วนเป็นป่า บางส่วนเป็นไร่สำหรับ เป็นนาสำหรับปลูกข้าวบางส่วนก็เป็นสวนผัก และก็มีบางส่วนที่จะเป็นสวนสมุนไพรด้วย ซึ่งก็มีคนเข้ามาร่วมมือกับเขามากมายเลยทีเดียว ช่วงเวลาแค่ปีครึ่ง วันนี้เขาสามารถสร้างตลาดชุมชนขึ้นมาได้ นี่คือผลผลิตที่เอามาขายให้กับผู้คน ซึ่งตลาดของเขานี่ก็ ขาย ในราคาที่ ผู้ซื้อจ่ายเท่าที่อยากจ่าย เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การเริ่มสวนในเมือง ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็บอกว่ามันทำได้ มันเป็นไปได้ ถ้าเราจะทำ สิ่งสำคัญคือต้องรวมตัวกัน ไม่ได้ทำคนเดียว การรวมตัวกันทำเนี่ยจะทำให้ได้รับความช่วยเหลือ จากหลายๆคนมากทีเดียว เฉพาะในเมืองเอดินบะระแห่งนี้ก็มีคนหลายพันคนที่อยากได้พื้นที่ทำสวน ตอนนี้เขาบอกว่าที่อยู่ใน list รายชื่อที่ติดต่อมาก็น่าจะถึง 9,000 คนเลยทีเดียว เป็นจำนวนมากทีเดียว พื้นที่ที่ ลิซ่าอยู่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของคนยากจนมาจากประเทศต่างๆ ที่มาอยู่ที่นี่รายได้น้อย แต่ก็อยากจะทำสวน แม้แต่ลิซ่าเองก็ไม่ค่อยมีรายได้ ซึ่งการทำสวนก็ทำให้เขามีอาหารกิน มีค่าใช้จ่ายน้อยลงมาก เมื่อปีที่แล้ว เขาหลังจากได้เซ็นสัญญาเช่าที่เสร็จ เขาก็ชวนผู้คนมาลงแขกปลูกต้นไม้กัน แค่ปีแรกเขาปลูกต้นไม้ถึง 13,000 ต้นในพื้นที่แห่งนี้ ช่วงเวลาแค่ปีเดียว ปีกว่าๆเขาก็มีผลผลิตออกมา ก็เลยได้เริ่มตลาด นัดเกษตรอินทรีย์ขึ้น ต่อมาเขาก็อยากจะทำโรงครัว พอดีปีนี้พวกเรา มีโอกาสมาเยี่ยมก็เลยมาช่วยสร้างโรงครัวดิน โรงครัวดินแห่งนี้จะเป็นที่ รวมของคนจนในพื้นที่เหล่านี้จะได้มาเก็บผักแล้วก็ทำอาหารร่วมกัน เพื่อให้คนที่มาจากประเทศต่างๆ ที่เหงา จะได้มีเพื่อนจะได้รู้จักกันมากขึ้น ลิซ่าบอกว่าคนจนที่นี่ชีวิตลำบากมาก เพราะในชุมชนของเขามีร้านสะดวกซื้อไม่กี่แห่ง มีอาหารดีๆ กินยากมาก เขาก็เลยรวมกันเปิดร้านเบเกอรี่ขึ้นมา นี่คือเบเกอรี่ที่ใช้ ข้าวสาลีใช้ผลิตภัณฑ์ที่ หาได้ในพื้นที่ทั้งหมด รวมทั้งที่เขาปลูกตามหัวมุมตามสี่แยกต่างๆด้วย เป็นขนมปังที่ทำจาก sourdough ยีสต์อย่างดี แล้วก็เป็นออร์แกนิก เป็นอาหารที่ ดีสำหรับคนจน แม้แต่คนรวยก็ยังแวะมาซื้อ เขาได้ใช้พื้นที่เล็กๆเนี่ยเปิดหน้าต่างเป็นร้านค้า ในห้องนั้นก็จะเป็น ห้องเบเกอรี่ นี่คือขายตามที่อยากจะจ่าย ใครอยากซื้ออะไรก็ pay as you want ก็คือจ่ายตามที่ต้องการได้เลย ฉะนั้นคนจน ก็จ่ายเท่าที่จ่ายได้ คนที่มีเงินก็จ่ายมากขึ้นกว่าปกติก็ได้ เพื่อที่จะช่วยเหลือให้คนที่ไม่มีเงินได้อยู่ได้ ซึ่งเขาบอกว่าการทำอย่างนี้มันดีมาก ปรากฏว่ามีคนจำนวนมากเลยทีเดียวที่พอจะจ่ายได้ แล้วก็จ่ายแพงกว่าปกติ แล้วก็ทำให้คนจนส่วนหนึ่งสามารถที่จะซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าปกติ ซึ่งเขาไม่น่าเชื่อเลยว่ามนุษย์สามารถที่จะ แบ่งปันและก็อยู่ร่วมกันได้อย่างน่าทึ่ง โดยเฉพาะคนในพื้นที่ที่ยากจนทั้งหลาย ในช่วงเวลาแค่ปีครึ่งเขาใช้พื้นที่ยังไม่ถึง1 ใน 10ของที่แปลงนั้นเลย แต่เขาสามารถผลิตอาหารได้เยอะแยะมาก เลี้ยงคนได้เป็นร้อยร้อยคนเลยทีเดียว มันคือที่พึ่งของคนยากจนใน เอดินบะระ ซึ่งเป็นเมืองที่หนาวลมแรงมาก ฝนตกตลอด วันนี้เป็นวันที่โชคดีมากเลยทีเดียว 10 วันที่พวกเรามาที่นี่มีแสงแดดแบบนี้แค่ 2 วันเท่านั้นเอง นี่คือโชคดีมากที่ได้เห็นแสงแดด ฉะนั้น ในช่วงนี้เขาก็เลยพากันปลูก ข้าวสาลี ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ 20 กว่าสายพันธุ์ล้วนแต่เป็นพันธุ์ดั้งเดิมทั้งนั้นเลย นี่คือการรักษาพันธุกรรมที่เคยเติบโตที่นี่และมันหายไป และ นอกจากเมล็ดธัญพืชแล้ว ก็ยังมีผักชนิดต่างๆ ที่เขา เก็บรวบรวมมาเพื่อรักษาพันธุ์ของมัน นี่คือพันธุ์พืชผักต่างๆที่เคยมีอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ที่คนปลูกกินมานาน แต่ตอนนี้สวนแบบนี้มีน้อยมาก สวนแห่งนี้ถือว่าเป็นสวนในเมืองที่ใหญ่ที่สุดของชุมชนในอังกฤษเลยทีเดียว อันนี้เขาบอกว่ามีสวนหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ แต่ว่าสวนนั้นก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ นี่คือสวนที่ใหญ่แล้วก็มีคนเข้ามาร่วม มากมายทีเดียวทำให้สวนแห่งนี้มีชีวิตชีวาเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้เขาจัดเป็นพื้นที่เล็กๆเป็นแปลงเล็กๆให้ครอบครัวต่างๆมาปลูก3 ครอบครัวต่อ1แปลง เขาบอกว่าผลิตอาหารเหลือกินเลย นี่คือตัวอย่างของกะหล่ำที่เคยเติบโตที่นี่มาก่อน แต่วันนี้มันหายไป แต่เขาก็ตามมันกลับมาจนได้ นี่คือกะหล่ำที่ใหญ่มาก ยังไม่น่าเชื่อเลย ฉะนั้น ที่ แห่งนี้ก็เลยเป็นที่เก็บสะสมพันธุกรรมต่างๆ และก็เป็นที่ที่จะเลี้ยงผู้คนเป็นแหล่งผลิตอาหารให้กับคนเมือง คนเมืองสามารถที่จะผลิตอาหารเลี้ยงตัวเองได้ ถ้าใช้พื้นที่ว่างเปล่าทั้งหลายแทนที่จะปลูกหญ้า เราก็เอามาทำเป็นสวน ขยะต่างๆก็เอามาเป็นปุ๋ยหมักได้ สวนแห่งนี้เขาตั้งชื่อมันว่า ลอริสตัน ฟาร์ม เป็นสวนที่หลายๆคนร่วมมือร่วมใจกันสร้างขึ้นมา เพื่อคนทุกๆคนใช้ร่วมกัน